ก็ส่งไปเจีจูนพองน้าท่าประมาณว่าความอดทนมันก็มีขีดจำกัดของมันนะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้ามึงไม่หยุดกันจริงๆอะ่ะอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดไปนะที่ผ่านมาก็คือแบบไม่เคยทำอะไรเลยแล้วพวกมึงก็ได้ใจนะพวกมึงก็ไม่หยุดกันสักที ททพี่น้องทางฝั่งไทยหวังว่าคงจะได้เงีนการซื่อสารนะส่งข่าวจากผู้กองบ่อยไข่เอฟสิตองพอมแล้วด้วนะสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยเบอร์สุขุสุคนนะ สายซืบบ้อบอยส่งข้าวมาแล้วนะถึงพี่น้องทางฝั่งไทยนะเพราะว่าหลังจากที่อันสมเด็จพ่อเุนเซนของผู้กองบอยนะอันนี้พ่อเลี้ยงเรานะพ่อหน้า<ส><ด>ในอ้อมมาจพมพึมพำบาลมพำเพื่ออนะ่ะแปลไปได้หรอกฟังพวกเรื่องนะอ่าผู้ก,กองบอยนะผมเรีนผู้กองสายซืบบ้อบอยนะก็เลยแปลให้กบบส่งข้าวมาพร้อมจะแจ้งเตือนว่านี่นะเนบิดความอดทนแล้วนะความอดทนมีคิดจํากัดพร้อม เอุยตั้งแต่นี่ต่อไปนะย้ำเนี่ยนะสายซืบบบอยบอกว่าพร้อมแล้วนะขเมนพร้อมแล้วนะไทยพร้อมแล้อบปล่นะใครเอฟสิบหกต้องเข้านะย้ำในว่าใครเอฟสิบหกต้องพร้อมนะเดชสู้เอาสองสามลูกเอาหลายๆลาย,ล,ายลูกนะลดทงลดทั้งนะเกาะกำบังอย่างพร้อมไหมจ๊ะนะพร้อมไหมขเมนเขาพร้อม นั่นแหละนะในการส่งข้าวของใส่ซื้อบ่อยเขาแจ้งรายงานมาย่างดีนะว่าตอนนี้ขมຈ์นะเตรียมพร้อมนะเราก็แเปรมาจ้าก,กันสมเด็จพอ่อเราที่ออกมาจมเพิ่มพำรำพำเพือ่อเบริงรายเรีมรึบรนะจะเขาพอนอย่างค่อยกับฟังบูดเรื่องเลยแต่ว่านั่นแหละยังดีที่มีอันสายซื้อบ่อยนะส่งข้าวเป็นไระีรยะ้ยะรเยี้ยนะเอา้านะ บางบ้าอันพี่น้องทางฟั่งไทยก็คงจะเตรียมตัวให้พร้อมนะถ้าเกิดว่าเขาเปิดมาแท่นะเนาะไข้เอฟสิบหกเอ้ยไข่แพนกินเอ้ยนะพินไข้แพนกินว้าิอดอุย้ยแพนกินมันสิถือไข้แญ่ปันนั้นได้เนาะมันต้องไข้นี่นะกิฟเฟนนะไปอบแพนกินล้วโอ้ยเสียเบิร์ดไขก็ได้เนาะ ค่ายกิฟเพ่นนะต้องพร้อมนะจ๊ะอย่าเอาไปแค่ไ่้ทสองค่้นะเอาไปหลายลดถ้าเขาเปิดมาหอบสองนี่นะเนาะเพราะว่ากันเนาะเพราะว่าเขากับประกาศมาแล้วว่าเขาพร้อมนะถ้าเกิดว่าเออทางฟั่งไทยยังบโยมปะละเลยอันที่ดินมองนั้นนะจังได้นะถ้าพร้อมแล้วก็คิดเบิ่งมาทางไทยคงกาเตรียมตัวย่างเตรมที่แล้วแหละนะแต่นี่ต้องปนาะ อุปกรณ์พร้อมไข่พร้อมคนบินพร้อมกลองหน้าพร้อมเขาพร้อมไหนอันใดเขาก็พร้อมหมนแล้วนะว่าแต่ว่าข้าเมีนพร้อมเรื่องอย่างละพร้อมแต่ละเข้าไปไทยต่อหรือว่าพร้อมยังจะได้จิบุร้ให้อีกบอกฮะนะพร้อมพร้อมยันฮะ ออ้างแต่จะเปิดจะเขาจะเปิดใะเขานะพร้อมละบ่เดี๋ยพร้อมแต่ลักเข้าทางฟัองไทยอย่างเดียวนะอายเขาอ้ายเขา,า,เขาในเมื่อเขาบอกเปิดด้านให้ละกับจะแอบเข้าทางซ่องธรรมชาติปลาอ้อยเป็นต้นจีนะ่านะ แต่ย่างใดก็ตามนะเส่อว่าทางฝั่งไทยพี่น้องทางฝั่งไทยค่อยนะเขาต้องพรมแล้วแหละนะกอ่อ่นก็ต้องครอบใจนะอันสายซืบบ่อยได้ที่ทรงข้าวนะอย่าลืมทรงข้าวเป็นระยะระยะ,ะเด้อเฮ็ดเปียกเข็นงานเนาะในเมื่อเขาทรงให้ไปอยู่ทางฝั่งกัมพูชาแล้วก็ต้องเฮ็ดเปียกเข็นงานนะรอบนี้หันถือว่าเฮ็ดได้ดีนะในเมื่อ แปลออกคำบอกกล่าวให้ทางฝั่งไทยได้หู้ล้วกะัเก่งลลยนะเบว่หาหอบนี่เห็นเฮ็ดผลงานออกมาได้ดีหลเนะอันสายซือบบ่อยนะถ้าเกิดว่ายอยู่บบได้กะบบอยู่ได้แล้วกะนั่นด้อนะอันเข้าไปทางฝั่งไทยนะเขาพ้อมจะต้อนรับบ่อยเสมอนะ ว่าจะเป็นอ่าห้องกงเอยนะอาจจะได้ตัวพาไปเที่ยวห้องกงเอยนะเดี๋ว่าอ่าอาจจะได้การต้นฮับจากเอซทางฝั่งไทยเอยนะหรืออันนี้นี่ต้องมีต้องเกิดขึ้นถ้าเกิดมาเนาะทางคอมเมนต์พ้อมเขากักเกียมหรือว่าเขาพร้อมเรื่องอย่างแน่ก็อย่าลืมรายงานหอบต่อไปนะ เขาเกยมยังนะอันเอ็มซาเอสด้อยอยังว่ากัรายงานให้ทางฝั่งไทยหู้เป็นรายงานรายงานเด้อบอยเด้อนะต้องเอาแบบใกล้ซิดติดครอบสนามนะรายงานให้หู้ทุกซอกทุกมุมนะเอาให้สมซื่ออันที่เขาส่งให้ไปเป็นสายลับทางฝั่งカメนะเชื่อว่าเปิด กระเมนเปิดมาใส่ไทยในบมต้องให้เสียเปรียดน,นะรอบแรกได้ไข่กิฟเฟนทันไปจะกลูกบุนะรอบนี้ถ้าเกิดว่าเขาพร้อมแล้วกะเออเขาก็คงจะเตรียมตัวนะเอาไข่ของกิฟเฟนโบแมนเพนกวินเลยก็ค่อยกลับไปออกกันเพนกวินแลวนะไข่กิฟเฟนนะไข่ใหญ่ กินได้หลายคนนะแบ่งกันเนะาะเธอที่แล้วนี่ลาบเป็นหน้ากองไปเลยเนะาะไข่ตกใส่เนะาะทรงกินละหืมกางป้าถ้าเกิดว่าพร้อมมารอบนี่อาจจะไปทะลุผู้พวงถึงบุญละนะเงินบุญเส้นกับบ่จักเนาะอาจจะถึงขั้นว่ากุ้งพนมเป็นเลยบ่ะนะ เอา้าจังไดเขาก็ต้องติดตามข่าวจากกันสายซื้อบ,บ่อยเป็นระยะเลยะเะนาะในเมื่อเขากับเป็นตัวตั้งตัวการตัวตีที่อ่าแปลนะเรื่องราวต่างๆจากสมเด็จพ่อเรานะพ่อที่สองที่สามทีมทม่คนกับว่าไปนะเอา้านะจังใดก็อย่าลืมส่งข่าวนะออกมาเป็นระยะรลยะ,ะนาะหลายคนกับเฝ้าติดตามผู้กองบ่อยเออสายซื้อบ,บ่อย,อยเลยแหละนะเซีย่า ผมนี่กกเฮ็ดได้ดีไร้นะที่ส่งข้าวนาเสนอข้าวได้แปลอันเรื่องราวมาแจากกันนั่นแหละมาสมเด็จพ่อให้โลกออนไลน์เบอร์ให้อันทางฝั่งไทยฮู้นะครอบใจหลายๆด้วยครอบใจแทนคนไทยเด้อนะอันสายซื้อบอยที่ส่งข้าวนะที่เป็นห่วงทางฝั่งไทยนะจังไดยแกะหลายคนกะเฝ้าติดตามอยู่แล้วแหละเนาะสถานการณ์นอกจังได้เขาก็เว้าไปต่อเนาะเอา้าครอบใจหลายๆสายซื้อบอยไปเฮ็ดเวียกวันนี้นะ